แล้วว่าจริง
สวัสดีครับ มัดท้ายดีกว่า
ร้านกาแฟบิ๊กไบค์นะ ถ้าไหนพบเจอก็อุดหนุนกันได้นะครับนะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับ channel สายแบกกันเช่นเคยนะครับแต่ และวันนี้ก็เป็นวันศุกร์อีกเช่นเคยนะครับเรา จะไปนะครับกางเต็นท์ที่แก่งนกเค้านะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ตำบลชะอมของเราเนี่ยนะอำเภอแก่งคอยนะครับนะ ก็นัดกับพี่ต้องไว้นะครับแล้วก็ลุงนบนะครับพี่ต้องไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ อาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับพี่ต้องก็คือกาแฟบิ๊กไบค์ของเรานี่เองนะครับนะ ก็นัดกันไว้ที่นู่นนะครับ และอีกหนึ่งท่านก็จะเป็นลุงนบนะครับนะคอซ่า300ของเรานะฮะก็นัดกันที่ บริเวณแยกบ้านนากันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนพี่ต้องนั้นน่าจะไปรออยู่ที่แก่งนกเค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ใกล้จะเข้าตัวเมืองแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็ 4:30 นะครับ 16:30 นะครับนะ เดี๋ยวก็น่าจะไปแวะหาอะไรรองท้องซะหน่อยนะครับเริ่มจะหิวอีกแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเมืองนครนายกนะครับก็ใกล้จะถึงจุดนัดพบแล้วนะฮะ วันศุกร์รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะ เราก็ค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวต้อง โทรถามนะครับ พี่ต้องกับลุงนบก่อนนะฮะว่าถึงไหนกันแล้วนะฮะ โอเคฮะทุกคนเราก็ อยู่ ที่แยกช้างนะครับนะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ลุงนบถึงแล้วนะฮะ ถึงจุดนัดพบของเราแล้วที่แยกบ้านนานะครับเดี๋ยวผมก็อีกไม่ไกลนะครับนะส่วนพี่ต้องก็น่าจะถึงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปเจอกับลุงนบที่จุดนัดพบกันเลยนะครับ เอาละครับทุกคนเราก็จะถึงจุดนัดพบแล้วนะข้างหน้านี่เองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแวะเซเว่นนะครับ สวัสดีครับ วัดท้ายดีกว่า โอเคทุกคนเดินทางต่อครับ <coughs> ก็เหลืออีก23 กิโลนะครับก็จะถึงที่หมายของเรานะฮะเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ พี่ต้องน่าจะถึงแล้วแหละนะครับนะทุกคน โอเคเดินทางกันนะฮะ 17:42 น.นะครับ บนถนนนะครับ 3 2 2 2หรือเปล่านะ ก็อีก7 กิโลนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับผม อากาศเริ่มเย็นนะครับทุกคน คืนนี้ผมว่าเราต้องหนาวแน่นอนนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะเจอหมอกไหมนะครับ สำหรับแผนวันนี้เนี่ยนะครับเรา จะไปกางเต็นท์กัน2 คืนนะครับนะแต่สำหรับคืนแรกเนี่ยเราจะนอนกันที่แก่งนกเค้าก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะไปที่ไหนก็ รอติดตามกันด้วยนะครับนะ เราก็ไต่เข้ามาเรื่อยๆนะครับทุกคนโอ้โหกินฝุ่นกันอีกแล้ว <laughs> เพิ่งจะล้างรถมาเองนะ อ๋อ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 ทำไมมันฟุ้งอย่างนี้ล่ะครับ อีก900 เมตรนะครับจะถึงที่หมายนะฮะน่าจะเป็นโซนนู้นหรือเปล่า เห็นไฟแวบๆนะครับ โอ้โหน้ำอะไรก่อน อยู่ที่ไหนกันนะ100 เมตรนะครับ สุดยอดสุดยอด นี่เราจะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว แล้วพี่ต้องของเราอยู่ตรงไหนก่อน <laughs> เออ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  อืมอืม เออเออ อยู่ไหนหนอ
สวัสดีครับ
มาไวอ่ะ
ขับรถเหมือนเคยมา มาเลยจ้า หาที่ลงก่อน เอาละครับทุกคนตอนนี้ เราก็ได้ที่แล้วเราจะกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวขอตัวกางเต็นท์ก่อนนะครับทุกคน โอเคครับเราก็ได้ตั้งเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะที่ แก่งนกเค้านะครับสระบุรีนี่เองนะครับนะ พี่ตองก็เตรียมร้านอยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวเดินไปดูกัน ร้านกาแฟบิ๊กไบค์ของเรา
ไม่ได้เอาไม้ลองมาอีกแล้ว
<laughs> ต้องปรับหน้าดินก่อน
ลองมึงได้ปะวะ
อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ ไม่รู้กี่องศาเนี่ย น่าจะต่ำกว่า 25 แน่นอนนะตอนนี้หนาวมาก 6 โมงเช้านะครับตอนนี้นะ บรรยากาศก็นี่นะฮะ บอกได้เลยว่าน้ำค้างนี่แรงมากนะครับ เปียกทั้ง ข้างบนทั้งข้างนอกข้างในนะไฟชีตนะ <laughs> ไอ้น้ำหยดนะฮะน้ำค้างแรงจริงนะครับนะ อากาศก็เย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะเก็บของกันนะครับนะ แล้วก็จะได้ออกเดินทาง ไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวติดตามชมนะฮะ ทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อนะครับ ก็นี่นะฮะร้านกาแฟบิ๊กไบค์นะฮะ ถ้าไหนพบเจอก็อุดหนุนกันได้นะครับนะ เอกลักษณ์ก็ 500X สีแดงนี่นะมีตู้ข้างหลังนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับ เราจะไปกันที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะทุกคน เราแพ็คของเรียบร้อยนะฮะ พร้อมเดินทาง ไปกันเลยฮะ <laughs> โอเค เราก็เดินทางกันต่อนะครับนะทุกคน มุ่งหน้ากันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะฮะ ขับกันยาวๆเลยครับนะ เราจะไปกันที่ ปิล็อกนะครับนะ ไม่รู้ว่าระยะทางเนี่ยจะไกลแค่ไหนนะครับ ก็คอยติดตามกัน บรรยากาศดีครับสำหรับที่นี่นะฮะวันนี้ก็มาเจออากาศเย็นสมใจนะครับนะแต่ไม่มีหมอกนะฮะเมื่อคืนนี้น้ำค้างแรง มากนะครับ อากาศเมื่อคืนนี้นะฮะดู จาก ในมือถือนะครับนะ21องศานะครับตื่นเช้าขึ้นมา ก่อนที่จะนอนก็อยู่ที่23องศานะครับถือว่าอากาศดีนะทุกคน โอเคเราก็เดินทางกันยาวๆนะครับ มุ่งหน้าจังหวัดกาญจนบุรีกันโลด อยู่ต่อไหม <laughs> และตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกเจ้ากระดี่นะครับนะข้างหลังนี่ของเรานี่เองนะครับ ก็สวยงามนะฮะ